สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับหมวกกันน็อก KYT Helmet นะครับผม นี่จะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นโมเดลรุ่น NFJ นะครับผมตัวกราฟิกจะเป็น ATTiTUDE MATT นะครับผม นี่นะ ที่ผมถืออยู่จะเป็นตัวไซส์ XL นะครับผมสีจะออกเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีแดงนะครับ ชื่อลายก็จะตามนี้เลย ชื่ออ่านยากมาก ขออนุญาตไม่อ่านแต่ให้ดูไว้ก่อน สำหรับสเปคหมวกตัว NFJ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นหมวกกันน็อกแบบเปิดหน้านะครับ เห็นไหม จะเป็นหมวกกันน็อกแบบเปิดหน้าที่เป็นแว่นสองชั้น ก็คือมีชิลหน้าเป็นสีใส มาพร้อมกับหมุดพินล็อก ด้านในมีแว่นดำนะครับผมกลไกการใช้งานแว่นดำจะอยู่ทางด้านนี้ตรงนิ้วโป้งผมเห็นไหมครับ จะเป็นสไลด์ตัวเลื่อน เลื่อนลง เลื่อนขึ้นเห็นไหมครับ นี่ ตัวนี้ก็จะรองรับขาแว่นตานะครับผมสำหรับผู้ขับขี่ที่สวมใส่แว่นสายตานั่นเอง มาดูตัวบอดี้หมวกนะครับผมด้านบน จะมีตัวช่องลมเข้าจะมีด้วยกันอยู่สองจุดนะครับผมด้านซ้ายกับด้านขวาใช้วิธีการเลื่อนสไลด์เปิดปิดนะครับเหมือนกันทั้งสองตัว นี่ ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นตัวเปิดหน้า ด้านหลังหมวก ตรงนี้ก็จะมีมินิสปอยเลอร์ยื่นออกมานะครับเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเหมือนมีตะแกรงลมมาให้นะครับผมเป็นตะแกรงโปร่งๆ ตัวนี้มาพร้อมกับมาตรฐานมอกนะครับผม นี่นะครับตัวที่ผมถืออยู่ ไซส์ XL น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมโดยประมาณนะ แล้วก็นวมด้านในของรุ่นนี้นะครับผมตัวนี้นวมด้านในสามารถถอดซักได้สามชิ้นแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมตรงกลางนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับสายรัดคางแบบกิ๊บล็อก นี่นะครับ และก็ตัวนี้มาพร้อมกับช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธ นี่นะครับดึงออกมามันจะเป็นช่องเว้าอยู่แบบนี้เราก็เอาตัวหูฟังยัดลงไป นี่เก็บสายไฟติดตรงตัวรับตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ต่อไปจะให้ดูลายกราฟิกของรุ่นนี้นะครับผมตัวนี้เป็น เอ็น เอฟ เจ นะครับผมตัวนี้จะเป็นสีด้านทั้งใบ สีมันจะไม่ออกเป็นดำสนิทนะครับจะเป็นสีกึ่งสีแบบ ดำเทาไทเทเนียมเออออกประมาณนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองเอาไฟออกนะมันต้องไฟอ่ะผมลองหันไฟออก อันนี้คือสีที่มองแบบปกติปกติไหมเห็นไหมครับ มันจะมีความเป็นสีดำด้านที่ออกเป็นสีเงาเงา ตัดด้วยสีแดง นี่นะครับ อันนี้คือลายของเจ้าตัวนี้เลย ไม่แน่ใจว่าเป็นลายใหม่หรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งจับมาหยิบเล่นที่โกดังก็เจอรุ่นนี้ก็เลยหยิบมาถ่ายลงไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบอ่า Asia Fit นะครับผมก็จะเป็น Asia Fit fit size สำหรับชาวคนเอเชียนั่นเอง นี่นะครับ ด้านหลังเป็นสีด้านหมดเลยนะครับผมตัวนี้เป็นสีด้านหมดเลย นี่ สำหรับ ตัวนี้แพ็คในแพ็กเกจนะครับผมจะมีมาพอนเป็นตัวหมวกนะครับผมที่เป็นชิลสีใสเนาะ แล้วก็มี ถุงใส่หมวกของ KYT มี และก็ในกล่อง ในกล่อง ไม่มีมีโฟมกันกระแทก กระดาษกันกระแทกแล้วก็จะมีคู่มือที่มีมาให้ในกล่อง ตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรละ สำหรับรุ่นนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ